กลับมาวันไหนนะฉันบอกเลยสนามบินแตกนางงามของจริง จบแล้วอีไก่จบแล้ว ทุกอย่างจบสิ้น สิ่งที่ทำมา สิ่งที่กลั่นแกล้งเขามันจบลงแล้ว มันเหมือนฝันที่มันสลายมันคือบัลลังก์เมฆ คือการได้มงมิสเวิลด์ในทุกอย่างจบแล้ว เธอเชื่อฉัน คำว่ากฤษกำลังจะมา แล้วแต่อย่าลืมนะโอปอเป็นคนไทยไม่ใช่ลูกครึ่ง มันเป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศมงแรก อยู่อีกเป็นปีประวัติศาสตร์จารึก โอปอจะดังอีก25 ปี ดังไปพร้อมกับมึง25 ปี กลับมาวันไหนนะฉันบอกเลยสนามบินแตก นางงามของจริง เธอเชื่อเดี๋ยวช่อง7อัดฉีดให้ไม่รู้กี่ล้านเชื่อแล้วก็เดี๋ยวเทโลอัดฉีดให้อีกไม่รู้กี่ล้าน หมดเพื่อความยิ่งใหญ่ถูกต้อง เขาอัดฉีดช่อง7เขาอัดฉีดแน่นอน เขาอัดฉีดเชื่อแม่ช่อง7กับเทโลอ่ะเขาอัดฉีดให้แน่นอนต่ำๆก็ 6-7 ล้านเผื่อ10 ล้านเขาให้น่ะ เขาเรียกว่างานถูกหวย แล้วก็แบบว่าถูกแจ็คพอต เราจะอยู่ยังไงแม่ ยังไงอ่ะลูกถูกหวยรางวัลที่1แล้วแบบว่าไม่ใช่รางวัลที่1ใบเดียวนะถูกประมาณ3ปึ้งไทยแลนด์คือดังทั่วโลกแล้วดีใจไม่ต้องขายของ เจ๊ไก่ร้องแล้วมึงดูดีๆพิซซ่าร้องแล้วนะ ไม่ใช่เอามีดกรีดแขนนะมึง กรรมการเก่งสายตาพิฆาตตั้งแต่ห้องดำครับมองขาดสะใจจังแม่ ฉลองแม่ไลถึง6 โมงเช้าเลยครับว่า6 โมงเช้าไม่ไหวนะลูกนะ แม่จะไปดูดีรันตอนประกาศมง อีไก่เตรียมเกต จบแล้วชีวิต จบแล้วอีไก่จบแล้ว จบจริงค่ะจบไหมจบแล้วเนาะ จบเลย จาวาจบ ทุกอย่างจบสิ้น สิ่งที่ทำมา สิ่งที่กลั่นแกล้งเขามันจบลงแล้ว มันเหมือนฝันที่มันสลายมันคือบัลลังก์เมฆ ปิดทุกสาขา ปิดจ้าจบแล้วเธอคือการได้มงมิสเวิลด์ในทุกอย่างจบแล้ว เข้าใจไหมลูก มันจบแล้ว สิ่งที่ทำมาทุกอย่างคือพังพินาศสลายหมดแล้ว ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเขากลับมาเนี่ย ทุกช่อง ทุกห้าง ที่เป็นมหาเศรษฐีเขาจะเชิญไปออกหมด และเขาจะเอาแต่ Miss World เพราะเราไม่เคยได้ Miss World เขาเอา Miss World เท่านั้น เมืองทิพย์ลาบเป็นหน้ากอ ทุกห้าง ทุกช่อง ทุกรายการ ทุกห้าง ทุกช่อง ทุกรายการ ทุกอีเวนต์ ทุกอย่างจบ ทุกอย่างจบ ทำกับคนไว้เยอะ ทุกอย่างจบ เธอเชื่อฉัน คำว่ากลิบกำลังจะมา ทุกอย่างจบ ช่อง7เตรียมแล้วตอนนี้ช่อง7เตรียมแล้วว่าจะไปออกรายการไหนบ้าง อย่างน้อยต้องไปออกนี้ก่อนเลย ช่อง7ก่อน เพราะว่าเทโลเขาอยู่ช่อง7รายการทิน รายการอะไรนะ ตอนเย็นน่ะ รายการนั้นต้องไปนั่ง แล้วก็ทุกช่อง ทุกช่อง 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 ทุกแพลตฟอร์มต้องใช้คำว่าโอปอโอปอโอปอปอปอหมด เขาจะไม่เชิญนางงามค่ายอื่นไปออกเลย เพราะเขาจะเอาคนนี้ไปออก เพราะว่าตอนนี้ โอปอมันเรียกฟ้าเรียกฝน ถกไม่เถียง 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 โอปอมันเรียกฟ้าเรียกฝนแล้วตอนนี้ มันเรียกฟ้าเรียกฝนแล้ว จบ เขาไม่เอาคนอื่นออกแล้ว แล้วแต่อย่าลืมนะโอปอเป็นคนไทยไม่ใช่ลูกครึ่ง มันเป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศ มงแรก มงแรก แล้วอยู่อีกเป็นปี อยู่อีกเป็นปี ประวัติศาสตร์จารึก อยู่อีกเป็นปี ประวัติศาสตร์จารึก เธอเชื่อฉัน จบ ไปงานห้าง เปิดห้าง ทุกห้างที่เป็นพันธมิตรกับ TPN ค่าตัวเท่าไหร่ต้องยอมจ่าย ค่าตัวเท่าไหร่ต้องยอมจ่าย โอปอจะดังอีก 25 ปี โอปอจะดังอีก 25 ปี ดังไปพร้อมกับมึง 25 ปี ไอ้ ไอ้ ศรีธัญญาเตรียมแพทย์ ควีนทวีปที่แท้จริงแม่ แม่สาแก่ใจ <laughs> มันจบแล้วค่ะนาย มันจบแล้วค่ะนาย โอปอจะจดจำไปตลอดกาล จะถูกจดจำและจารึกชื่อไปตลอดกาล โอปอจะถูกจดจำและถูกจารึกชื่อไปตลอดกาล สะใจมากค่ะ ระวังเจ๊ไก่คิดสั้น ไม่คิดสั้นหรอกอีเนี่ย มันไม่คือฆ่าตัวตาย โอ้ย มึงกริบแล้ว มึงจบแล้ว คนไม่ตื่นเต้นแล้ว เขาตื่นเต้นโอปอ นั่นแหละ โอ้ยมีความสุขลูกเอ้ยมีความสุขมีความสุขมีความสุขอ่ะขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อยลูกเร็วหัวใจหมูด้งหมูเด้งกันหน่อยเร็วลูกเร็ว ดอกมงดอกไม้มา มามามาขอกันหน่อยขอกันหน่อย ขอกันหน่อย ลด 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 สะใจมากมีความสุขมาก โอ้ย โอ้ย มีความสุขมาก มันนี่แม่อารมณ์ดีมาก ไก่กำหมัด เอาหัวโขกกำแพงแล้วมึงตอนเนี้ย เผลอๆเอาถังออกซิเจนตีหัวตัวเองด้วย กูสะใจ โอ้ย